ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดครับวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นี้ใครที่ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน 1,000 บาทครับมาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่ผ่าน และไม่ได้เงินครับง่ายๆเลยในคลิปนี้เนี่ยก็คือในวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับถ้าหากว่าเช็คไปพร้อมกันแล้วทั้ง 7 ข้อนี้คุณไม่ผ่าน ก็ไม่ได้เงิน ตามนี้ง่ายๆแต่ถ้า 7 ข้อนี้ครับคุณเช็คแล้วโอ้ฉันก็ผ่านนี่ผ่านทุกข้อเลยทั้ง 7 ข้ออย่างนี้ก็ได้รับเงิน 1,000 แน่นอนครับโอเคต้องทั้ง 7 ข้อด้วยนะโอเคมาเริ่มกันเลยครับนี่ข้อที่ 1 ข้อแรกครับคุณผ่านหรือเปล่าครับมีสัญชาติไทย มีอายุ 60 ปีขึ้นไปคุณผ่านไหม คุณเป็นคนสัญชาติไทยไหมคุณเป็นคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปหรือเปล่า เพราะว่าการจะได้รับเงินครับจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไปและเป็นสัญชาติไทย นะซึ่งตรงนี้เนี่ย การที่คุณเป็นสัญชาติไทยครับและอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยก็คือบ่งบอกเลยครับว่าคุณเนี่ย เป็นคนไทยจริงๆแล้วก็เป็นผู้สูงอายุจริงๆนี่คือข้อที่ 1 ง่ายๆสบายๆแต่ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ครับคุณบอกว่าคุณยังวัยรุ่นอยู่นะฉันยังอายุ 25 เองนะอายุ 30 เองอายุ 40 อย่างนี้ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ใช่ผู้สูงอายุก็ยังไม่ได้เงินในครั้งนี้นะครับโอเคไม่ผ่านไม่ได้เงินนี่คือข้อที่ 1 หรือว่าคุณไม่ใช่สัญชาติไทยคุณจะเป็น สัญชาติอื่นนะครับที่มาอยู่ในประเทศไทยและยังไม่ได้สัญชาติไทยเนี่ยก็จะยังไม่ได้นะไว้รอโครงการอื่น นี่ข้อ 1 ข้อที่ 2 ครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่แน่ใจครับว่าจะได้เงินในของ ผู้สูงอายุตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็บอกเลยว่าการที่คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ทำให้คุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้คุณได้เบี้ยผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถทำให้คุณได้เบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้เพราะว่า2โครงการนี้เนี่ยไม่ได้ชนกันคุณสามารถได้2โครงการนี้พร้อมกันได้ได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและได้ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุร่วมกันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีผลทำให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้ครับนั้นสบายใจได้สำหรับข้อที่2ครับ มีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีผลครับทำให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้นะนี่คือข้อที่2ครับ ต่อไปข้อที่3ครับได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยและผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับหลายๆคนที่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยและผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้นครับที่จะได้ดังนั้นครับหากว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ผมมีวิธีการนะครับที่มาฝากกับทุกท่านนะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะได้ 1,000 บาทเนี่ย มีคลิปที่อธิบายครับวิธีที่ได้เงิน 1,000 บาท นะที่เคยจะทำเอาไว้ครับ อยากจะให้คุณไปดูคลิปนั้นนะครับมันต้องไปลงทะเบียนแหละก็คือ การที่คุณจะลงทะเบียน รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ได้เนี่ย คือคุณต้องไปลงคือจะต้องไปลงทะเบียน ที่รัฐจัดสรรเอาไว้ให้นะครับ นะก็มีเยอะเลยนะไปตามสำนักงานเทศบาลอะไรพวกนี้ก็ได้ตามจังหวัดของคุณเขตของคุณนะครับถาม คือเพื่อนบ้านคุณก็จะรู้กันนะครับหรือถามคนที่เป็นราชการที่ทำงานอยู่แถวบริเวณแถวคุณเนี่ยก็ลองสอบถามเขาว่าไปลงทะเบียนที่ไหนก็ไปลงทะเบียนตามนั้นได้เลยครับส่งเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวนี้ลงทะเบียนง่ายแล้วนะ ข้อสำคัญคือสิ่งที่ผมย้ำเตือนทุกท่านนะครับก็คือ สมุดบัญชีธนาคารตรงนี้เนี่ยต้องพกไปตลอดอย่าพลาดที่จะไม่พกไปนะครับเพราะว่า สำคัญนะครับการได้รับเงินนะคุณผ่านทุกอย่างครับแต่ว่าสมุดบัญชีธนาคารเนี่ยดันไม่สามารถรับเงินได้จบเลยนะครับเสียโอกาสตรงนี้ นั้นครับต้องได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยและผ่าน การลงทะเบียนโดยส่งเอกสารครบทุกอย่าง ถึงจะได้ครับ นี่คือข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ข้อ 3 เมื่อกี้ถ้าคุณไม่ผ่านครับคือไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะต้องเคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ ข้อที่ 4 ครับก็คือเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือน ที่แล้วก็คือเดือนเมษายนเนี่ยคุณได้รับมาก่อน หรืออาจจะเพิ่งอายุ 60 ปีแล้วได้เงินครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม เป็นไปได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้หมด ดังนั้นหากว่าคุณต้องการที่จะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ในเดือนพฤษภาคุณก็ลองเช็คดูครับว่าในเดือนที่แล้วเมษาคุณได้หรือเปล่าถ้าได้ก็มีโอกาสได้แล้วก็เช็คดูว่าอายุคุณตอนนี้เนี่ยคุณ60 ปีหรือเปล่าถ้า60 ปีก็ได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเลยนะครับเดือนที่แล้วก็ไม่ได้อายุก็ยังไม่ถึง60เช่น59เนี่ย ก็ยังไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงินนะครับนี่คือข้อที่4นะ ต่อไปข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยตอนเปิดลงทะเบียนนะครับตอนที่ไปลงทะเบียนคุณจำได้ไหมคุณให้บัญชีธนาคารอะไรไว้บัญชีนั้นแหละครับจะเป็นบัญชีที่คุณจะได้รับเงินเข้า ซึ่งถ้าหากว่าบัญชีนั้นคุณดันปิดใช้งานไปนะครับ ก็จะมีปัญหานั้นเนี่ยต้องเปิดใช้งานบัญชี ในปัจจุบันให้เรียบร้อยและ คอยหมุนเวียนเงินอยู่ตลอดครับโอนเข้าไป เป็นประจำมีเงินหมุนเวียนใช้งานอยู่ตลอด จะทำให้เงินเนี่ย สามารถโอนเข้าได้เพราะว่าบัญชีคุณไม่ถูกอายัดไม่ถูกปิดไป นี่คือข้อที่5ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วนะครับตรงนี้เนี่ย คุณผ่านนะคุณเปิดบัญชีอยู่ปัจจุบันอยู่ก็ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านครับบัญชีคุณปิดอยู่ถูกอายัดต้องรีบไปแก้ไขให้เรียบร้อยไปติดต่อธนาคารครับของคุณ แล้วให้ธนาคารเนี่ยดำเนินการแก้ไข ให้กลับมาเป็นปกติ ให้บัญชีคุณกลับมาเป็นสถานะเปิดใช้งานเป็นปกติไม่ได้ถูกอายัดนะครับ โอเคการทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ คุณเปิดใช้งานบัญชีแล้วก็จะทำให้ผ่านและได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณปิดบัญชีไปก็จะไม่ผ่านแล้วก็ไม่ได้เงินนี่คือข้อที่5ครับ ข้อที่6ครับ มีอายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ ที่ได้ 1,000 บาทหมายความว่า คุณจะต้องอายุ90ปีก่อนนะครับ นะแล้วก็อายุ90ปีขึ้นไปด้วย90 91 92อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะได้ 1,000 บาท เพราะอะไรครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้เงินตามอายุครับได้ตาม ขั้นบันได นะ จะเป็นแบบนี้ดังนั้นครับหากว่าคุณเนี่ย อายุนะครับยังไม่ได้90ปี ก็ต้องรอครับ90ปี เท่านั้นนะครับหรือว่าคุณอาจจะมีคนในครอบครัวคุณเนี่ยที่มี90ปีแล้ว เขายังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับไปลงทะเบียนให้เขาได้นะตรงนี้ก็ไปทำเรื่องลงทะเบียนสมมุติเขาเดินทางไปไม่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็มอบอำนาจไป ทำได้นะเนี่ยก็จะทำให้เขาได้จากที่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านปกติ ที่ไม่ได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุก็สามารถได้เงินได้ เพียงคุณไปลงทะเบียนนะครับเพื่อก็สามารถรับเงินได้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็คือคุณอายุยังไม่ถึง90ก็จะไม่ได้เงินผ่านก็ต่อเมื่อคุณจะต้องอายุ90ปี ขึ้นไปถึงจะผ่าน นะแล้วไม่ผ่านไม่ได้เงินก็ไม่ได้เงิน1,000แล้วได้เท่าไหร่ล่ะ ก็ได้นะครับจะได้เป็นไปตามอายุตามขั้นบันไดตามเกณฑ์ที่ ทุกท่าน หลายๆคนก็ทราบกันนะครับ โดยเกณฑ์เนี่ย90ปีขึ้นไปที่ได้ 1,000 ใช่ไหม ถ้าต่ำกว่านั้น 80-89 ก็จะได้800 บาท ถ้าต่ำกว่านั้นไปอีก 70-79 ปีเนี่ยก็ได้700 บาทถ้าต่ำล่างสุดนะครับเริ่มแรกเลยสตาร์ท ก็คือ 60-69 ปีเนี่ย ได้600 บาท ดังนั้นคุณจะสังเกตเห็นได้ว่า อายุตรงนี้ครับ 60-69 ปีได้600 70-79 ปีได้700 80-89 ปีได้800และก็90 ปีขึ้นไป ได้ 1,000 ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านข้อนี้ไม่ได้90 ปีก็จะไม่ได้ 1,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณบอกว่าคุณเช็คแล้วโอ้ฉัน90 ปีพอดี92หรือว่าญาติคุณเนี่ย95อะไรเงี้ย ก็ได้ 1,000 นะครับ ดังตัวอย่าง แบบนี้ จะสังเกตได้ว่าตัวอย่างตรงนี้เนี่ย90 ปีได้ 1,000 94 ปี 1,000 นะครับ102 1,000 จากนั้นเนี่ยก็จะได้ต่างแบบตามอายุเลย60 ปี 600 66 ปี 600 70 ปี 700 75 ปี 700 อายุไม่ถึง 80 79 700 80 ปี 800 86 ปี 800 อายุไม่ถึง 90 89 เนี่ยก็ 800 จะเป็นไปตามนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมครับ โอเคแล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อที่ 7 ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่าหากผู้สูงอายุมีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะ ตรงนี้ก็จะส่งผลให้สิทธิ์ ของเบี้ยผู้สูงอายุหายไปด้วยนะครับถูกตัดสิทธิ์โดยปริยายโดยอัตโนมัติไป ซึ่งการที่จะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย ถ้าเกิดอันนี้มีเงื่อนไขด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเสียชีวิต ในช่วงวันที่1ถึง8พฤษภาเนี่ยก็คือยังไม่ถึงเดือนพฤษภาที่จะได้รับเงินเนี่ย ยังไม่ถึงวันที่ได้รับเงิน ตรงนี้จะได้เงินในเดือนพฤษภา อีกครั้งเป็นเดือนสุดท้ายตามอายุที่เสียชีวิต หากเสียชีวิตที่อายุ150ปีก็จะได้ 1,000 บาทในเดือนพฤษภานะครับล่าสุดก็คือได้อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้ว แต่ถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตก่อนหน้านี้นะครับหลายเดือนแล้วนะครับอันนี้เนี่ยจะไม่ได้จะส่งผลให้ ไม่ได้เงินนั้นเนี่ยถ้าไม่ผ่านข้อนี้คือไม่มีชีวิตอยู่นะครับคุณอาจจะดูเผื่อญาติคุณนะครับที่เสียชีวิตไปอย่างยาวนานแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน กรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับตรงนี้เนี่ยเสียชีวิตลง นะครับ ก็จะไม่ได้เงินแล้วนะครับแต่ถ้าเสียชีวิตอย่างที่ผมบอกไป 1 จนถึงวันที่กำหนดการจ่ายเงินขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นครับก็ดำเนินการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินและแสดงเจตจำนงลายลักษณ์อักษรครับ รับแทนก็คือมีญาติรับแทนนะครับ ก็มีพยานรับรอง2คน ก็จะได้นั่นเองครับนี่ข้อที่ 7 ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ไม่มีชีวิตอยู่ก็จะไม่ได้เงินต้องมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับผ่านถึงจะได้รับเงินครับข้อ 7 ถ้าเป็นไปตามนี้ครับ7ข้อนี้ถ้าคุณเช็คแล้วคุณผ่านหมดก็ได้เงินถ้าไม่ผ่านครับใน7ข้อข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้ไม่ได้เงินได้ เมื่อได้เงินครับเงินจะทำการโอนในเดือนพฤษภาคม2568ในวันศุกร์ที่9พฤษภาคมจริงๆแล้วต้องวันที่10ใช่ไหมครับแต่ในเดือนพฤษภาเนี่ยเร็วขึ้นวันหนึ่งเป็นวันที่9พฤษภาคมส่งผลให้คุณเนี่ย สามารถที่จะได้รับเงินตรงนี้ครับแล้วก็สามารถกดเงินสดออกมาได้เลยครับแต่คนที่ได้ 1,000 จะต้องไปตามคลิปนี้นะหากคุณไม่ได้ 1,000 ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับคุณจะยังคงได้รับเงินอยู่แต่จะเป็นเลทตามอายุตามขั้นบันไดที่ผมได้เล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันไป เงินจะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีที่คุณได้ให้ไว้ตอนที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนั่นแหละคุณให้บัญชีไหนไว้ตอนไปลงทะเบียนนั้น บัญชีนั้นน่ะเงินจะโอนเข้าสู่บัญชีนั้นครับพอโอนเข้ามาปุ๊บ คุณก็มันจะขึ้นมาเลยครับถ้ามีแอปธนาคารก็จะขึ้นมา ว่าคุณได้รับเงินแล้วนะครับ 1,000 บาทอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมี book bank ก็ไปปรับ book bank ธนาคารครับตึ้มมันก็จะติดนะมีเงินเพิ่มเข้ามาก็ไปกดออกมาใช้ได้เลยนั่นเองครับโอเคนี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดครับที่มาฝากทุกท่าน ถ้าคุณอยากจะดูวิธีที่ได้เงิน 1,000 บาท ในวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับผมมีจะทำสรุปเอาไว้ให้ก็สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้รวมถึงนะครับมีกลุ่มคนครับที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะมีนะครับ ถ้าว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีโดนยกเลิกสิทธิ์มี5กลุ่มคนก็ไปดูหลังวิดีโอนี้แล้วก็มีเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยก็มีกลุ่มคนที่โดนยกเลิกสิทธิ์ด้วยนะมีจัดทำคลิปอธิบายไว้เช่นเดียวกันจะมีกลุ่มคุณหรือเปล่าก็ดูได้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน